วันนี้สอนเรื่องการเงินนะคะ เป็นเคล็ดลับจากอับราฮัมฮิกนะคะ เป็นปัญญาตื่นรู้ เป็นความลับสวรรค์ คุณจะสามารถจัดการเรื่องการเงิน คุณจะสามารถดึงดูดเงินในทุกทิศทางที่คุณปรารถนาอยากได้ วันนี้ใครเข้ามาดูในไลฟ์นี้ คุณคือ special มากๆ คุณได้รับข้อมูลส่งตรงจากสวรรค์นะคะ ส่งตรงจากจักรวาลที่ special พิเศษเฉพาะคุณนะคะ ใครที่กำลังมองหาคำตอบของชีวิต ในการดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่งคุณโชคดีมากที่ดูไลฟ์นี้นะคะ LADYMAY จะมาปลดล็อกจะมาแบ่งปันเรื่องของความมั่งคั่งให้แก่กัน ข้อหนึ่ง เงินคืออิสรภาพ เรื่องเงินสำคัญมาก ไม่งั้นเราจะทำงานงุกงุกงุก เสี่ยงชีวิตเสี่ยงความตายโควิด เราไปทำงานทำไมถูกปะบางคนแบบต้องออกจากบ้านอยู่บ้านไม่ได้เพราะไม่มีเงินไม่มีรายได้ แล้วคุณบอกว่าเงินไม่สำคัญ เมย์บอกเลยนะ เมื่อจิตวิญญาณของคุณ เมื่อตัวตนของคุณ บอกว่าเงินไม่สำคัญ ข้างในของคุณจิตใต้สำนึกของคุณ ก็จะรับรู้ว่าคุณก็ไม่สำคัญกับเงินเช่นกันค่ะ มันเกี่ยวกับ relationship มันเกี่ยวกับความสัมพันธ์คุณกับเงิน ที่เมย์พูดคำว่าคุณไม่ได้หมายความว่าตัวคุณ แต่หมายถึงจิตใต้สำนึกของคุณ ตัวตนที่แท้จริงของคุณ คำว่าคุณไม่ใช่แบบตัวฉัน Lady May no แต่มันคือจิตใต้สำนึกที่ไม่เคยหลับไหล ที่รับรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ ดังนั้นคุณดูนะ ภาษาของคนที่เขาใช้เกี่ยวกับเงินที่บอกว่าเงินไม่สำคัญ เช่น ไม่ต้องรวยหรอกลูก เป็นคนดีก็พอ เออ เคยได้ยินคำพูดนี้ไหม ไม่ต้องรวยหรอก เป็นคนดีก็พอ เป็นคนดีต่อสังคมก็พอ ไม่ต้องรวยหรอก มันใช่ไหมคะ ทำไมวะ เคยตั้งคำถามนี้ไหมอ้าวเป็นคนดีด้วย รวยด้วย ไม่ได้หรอกไง รวยด้วย เป็นคนดีด้วย ผิดกฎหมายอะไร แต่เราชอบปลูกฝังว่าเงินเป็นสิ่งชั่วร้ายไง เราถึงบอกว่าเป็นคนดีก็พอไม่ต้องรวยมากหรอก แต่ถ้าลูกหอบเงินไปเป็นแสน หอบเงินไปเป็นปึกเป็นหลักล้าน เออ ลูกฉันเป็นคนดี หรือผู้ต้องหาเอาเงินไปให้แม่สามสิบล้าน แม่บอกว่าอะไร เออ เขาเป็นคนดี คุ้นไหมคะ รวยแล้วเป็นคนดีทันทีเลยใช่ไหมคะ นี่คือทาสเงินคำว่าทาสเงินหมายถึงอะไร การที่ยกย่องคนคนหนึ่งไม่ว่าจะผิด ร้ายแรงแค่ไหน ให้เขามีคุณค่าเพราะตัวเงิน แต่คุณค่าของคนที่แท้จริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเงิน เงินควรเป็นสิ่งที่ต่ำกว่าคุณค่าของมนุษย์ ดังนั้นเงินนะคะ มันคืออิสรภาพ มันคือสิ่งที่ทำให้เราสะดวกสบายอะและเมย์บอกเลยนะ เป้าหมายที่สำคัญที่LADYMAYปรารถนาความมั่งคั่งร่ำรวย ไม่ใช่เพราะว่าอยากจะอวดคนอื่น แต่สิ่งสำคัญที่เมย์ปรารถนาความมั่งคั่ง เพราะว่าฉันจะเป็นนายแห่งเงิน ฉันจะไม่เป็นทาสเงิน เก็ตปะ เมื่อไหร่ที่เรามีความมั่งคั่งเหนือเงิน คุณจงขว้างเป้าไปเลย นี่คือสิ่งที่ดีมาก ตั้งเป้าปรารถนาว่าคุณมีเงินแบบเหลือกินเหลือเก็บแบบโอ้โหเหลือเฟือแบ่งปันคนอื่นนะไม่ใช่มีแค่แบบพอใช้หนี้พอจ่ายค่าบ้าน พอจ่ายค่ารถ พอจ่ายค่าเทอมลูก แต่มันคือการเหลือแบบเหลือกินเหลือเก็บเพราะว่าอะไร เพราะคุณมีแบบนี้แล้วเนี่ย คนอื่นจะกดคุณไม่ได้จริงไม่จริง คนอื่นมาสั่งให้ลิเมย์แบบลิเมย์ทำอันนี้ให้หน่อยสิ ฉันอยากให้เธอทำงานนี้ เมย์มีเงินอะ เมย์ไม่อยากทำอะ เมย์ต้องทำนะ ก็ไม่จำเป็นต้องทำปะ เมย์ต้องการ feeling นี้และเมย์ต้องการถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับคุณ เมย์ต้องการ feeling นี้ ที่แบบเงินแม่งสั่งกูไม่ได้ เงินของผู้ชายรวยๆมาซื้อหัวใจฉันไม่ได้ เงินของคนที่มาจ้างฉันรีวิวสินค้า โดยที่ฉันไม่ได้อยาก ใช้หรือว่าสินค้านั้นไม่ได้เหมาะสมอะไรกับฉัน ไม่ได้ดีเดอะไรเลย มาจ้างฉันไม่ได้ คุณจะเห็นว่าเลดี้เมย์ไม่รับงานรีวิวเหมือนคนอื่น เลดี้เมย์แค่ขายคอร์สก็เหลือกินเหลือเก็บแล้ว ฉันรวยพอ การที่เรามีความมั่งคั่งคนอื่นข่มเราไม่ได้ นี่คือความจริง ข้อนี้แพงมาก เพราะบางคนหาเหตุผลความรวยไม่เจอเว้ย ลูกศิษย์มา private coaching ไม่มีเป้าหมาย หาเป้าหมายไม่เจอ แต่ไม่จะบอกเลยนะคุณตีเลย คุณเอาความมั่งคั่งไปก่อนเลย เพราะนี่คือสิ่งสำคัญ เมื่อไหร่ที่เรามั่งคั่งร่ำรวยเราจะเหลือเฟือเว้ย เราจะแบ่งปันคนอื่นได้ เราจะเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เราจะเลี้ยงน้องเลี้ยงคนอื่นในครอบครัวได้ บางคนจะมีคำพูดนี้ แค่ตัวกูยังเอาไม่รอดเลย Lady May ค่ะ ตัวกูยังไม่รอดเลยค่ะ จะเลี้ยงดูคนอื่นได้ยังไง ไลฟ์นี้คือขยาย mindset เรื่องการเงิน ไลฟ์นี้ทำให้คุณเห็นว่า แม่งความร่ำรวยอ่ะ มันไม่ใช่แค่การตัดช่องน้อยแต่พอตัว แต่มันคือการขยายตัวตนของเราที่ได้ช่วยเหลือแบ่งปันคนอื่น มันเหลือเฟือ มันไม่ต้องเป็นทาสใคร มันไม่ต้องเป็นทาสเงิน ไม่ต้องเป็นผู้หญิงที่แบบ รอคอยผู้ชายรวย รอคอยให้ผู้ชายรวยมาเลี้ยงดู แต่กูรวย กูเป็นผู้ชายรวยด้วยตัวเอง จบค่ะ มันต้องชัดแบบนี้อ่ะมันคืออิสรภาพอ่ะ มันคือการที่คนอื่นมันข่มเราไม่ได้อ่ะ นี่คือหัวใจของเงินจริงๆนะข้อสองนะคะ รับ เท่ากับให้นะคะรับ เท่ากับให้หมายถึงว่าอะไรในหนังสือที่ Half Acre ถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Million and Mind นะคะหนังสือเล่มนี้เขาให้เราอ่านทุกเดือนเดือนละครั้งใน YouTube จะมีคนที่มาอ่านให้เราฟังแล้วเมย์ก็ไปฟังใน YouTube นะคะดีมากขอบคุณมากที่มีคนมาอ่านเล่มนี้เล่มนี้ดีมาก นะคะเป็นเล่มที่ปลดล็อกเรื่องความมั่งคั่งเขาพูดเรื่องนี้อย่างแจ่มแจ้งแล้วก็อับราฮัมฮิกก็พูดเรื่องนี้ด้วยและเมื่อวานได้ฟังเรื่องนี้จากอับราฮัมฮิกอีกครั้งหนึ่งก็เลยยกสองกูรูให้ฟังนะคะเดี๋ยวจะปลดล็อกเรื่องนี้ให้ฟังหลายคนนะคะเป็นผู้ให้เป็นผู้ให้ให้ตลอดให้ทุกอย่างให้แบ่งปันให้ให้ให้แต่ไม่เคยเป็นผู้รับที่ดีเลยเก็ตป่ะไม่เคยเป็นผู้รับที่ดีเลยเวลาคนอื่นให้เราจะรู้สึกแบบไม่กล้ารับเกรงใจรู้สึกไม่ดีรู้สึกแบบเหมือนจะไปเอาจากเขารู้สึกแบบว่าเออแบบเราไม่มีพอเหรอเขาถึงให้อะไรเงี้ยแต่เมย์จะบอกเลยนะการให้การรับเปรียบเหมือนน้ำที่ flow อ่ะฟังนะ การให้การรับเปรียบเหมือนน้ำที่ flow เมื่อไหร่ที่คุณให้อย่างเดียวสมมตินะคุณให้สักพักน้ำจะแห้งขอดจริงป่ะเพราะคุณให้คนอื่นคุณให้เขาเหมือนน้ำมันไหลออกไม่เคยไหลเข้าแม่น้ำทุกสายที่เขาอยู่ได้ไม่แห้งขอดเพราะอะไรเขาไหลเวียนถูกป่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณให้มากจนแบบสงสัยตัวเองว่าทำไมกูไม่เคยได้รับเลยวะคุณจะเกิดความแค้นจิตวิญญาณของคุณจะเกิดความแค้นเคยไหมโหแม่งกูให้ตลอดเลยให้ตลอดเลยแม่งมึงไม่เคยทำอะไรให้กูเลยกูให้มึงตลอดเลย เกิดความแค้นนะแล้วคุณน่ะก็จะรู้สึกว่าฉันทำคุณกับคนไม่ขึ้นแต่เมย์จะบอกเลยนะคะศาสตร์แห่งความมั่งคั่งที่มันไหลเวียนเงินสะพัดดึงดูดเงินจากทุกทิศทุกทางคุณต้องเปิดรับอนุญาตตัวเองเป็นผู้รับ ไม่ใช่ว่า ให้อย่างเดียว และการที่คุณเป็นผู้รับที่ดีมันจะส่งเสริมให้เขาเป็นผู้ให้อย่างสมบูรณ์ดังนั้นการรับการให้ต้อง balance กันทุกอย่างมันคือการเอื้อกันถ้าคุณรู้สึกเกรงใจรู้สึกโอ๊ยฉันไม่ควรได้รับหรอกแล้วเวลาที่คุณจ่ายไปสิ่งที่คุณทำไปอ่ะคุณไม่รู้สึกเสียเวลาหรอหรือว่าคุณไม่รู้สึกว่ามันต้องจ่ายบางอย่างหรอดังนั้นมันต้องสมดุลกันเม coaching ให้เขาเม train เขาเขาได้คำตอบเขาปลดล็อกและเมได้เงิน และเมได้ประสบการณ์จบเจ้ากัน รับเท่ากับให้หรือยังเท่ากับให้ไม่ว่าหนูจะทำอะไรทำธุรกิจทำงานหรืออะไรก็ตามค่าเสียเวลาของหนูค่าอาชีพของหนูค่าการทำงานของหนูประสบการณ์ของหนูทุกอย่างควรค่าที่จะได้รับทุกอย่างควรค่าที่จะได้รับผลตอบแทนคุณจะได้รับความมั่งคั่งความร่ำรวยจากคุณค่าที่คุณมอบให้แก่ตัวเองค่ะ คุณมองคุณค่าตัวเองเท่าไหร่ คนอื่นเขาก็มองเห็นคุณค่าของคุณเท่านั้นข้อที่สามเรื่องของคุณค่าคุณเห็นภาพตัวเองคุณค่าของคุณจำนวนเงินเท่าไหร่คะ คุณเคยตีมูลค่าตัวเองไหมตี value ตีคุณค่าตัวเองไหม ว่า value ของคุณเนี่ยเท่าไหร่ เมย์บอกเลยนะนี่คือสิ่งที่ปลดล็อก Lady May วันที่ Lady May แบบค้างค่าเช่าสามเดือนไม่มีเงินในกระเป๋าในบัญชีเมย์กลับมามองตัวเองกูมี value เท่าไหร่วะ แล้วพอเมย์ขยายสิ่งนี้ คุณไม่ต้องสนว่าเงินในบัญชีคุณมีเท่าไหร่นะไม่เกี่ยวนะแต่เกี่ยวกับว่า value ของคุณคุณค่าของคุณตอนนี้ที่คุณจะให้เขาอะที่คุณจะอัพตัวเองอะมันเท่าไหร่ ตัว Lady May ตีไปเลย Lady หมื่นล้าน Lady May หมื่นล้าน value คุณค่าของ Lady May เนี่ย value หมื่นล้าน ตัวคุณล่ะมี value เท่าไหร่ เมย์ไม่สนนะว่าตอนนี้คุณจะเป็นยังไงคุณต้องหัดที่กลับมามองตัวเองแล้วเห็น value ของตัวเองและมันจะขยายตัวคุณคุณนึกออกไหมคะนี่คือวิชาเพิ่มคุณค่าของตัวเอง วันนี้เราบอกไปที่ข้อสองว่าคุณค่าของคุณเท่ากับราคาที่คนอื่นจ่ายให้คุณจริงไม่จริงถ้าคุณประเมินคุณค่าของตัวเองต่ำคุณจะมีรายรับคุณจะมีคุณค่าคุณจะมีคนมาจ่ายให้คุณเท่าที่คุณเห็นคุณค่าและโลกภายในไม่เคยหลอกโลกภายนอก ฟังนะ โลกภายในของคุณ ที่คุณเชื่อในคุณค่าของตัวเองไม่เคยหลอกโลกภายนอกหมายถึงว่าทุกอย่างมันสะท้อนกันตอนนี้เงินในบัญชีคุณมีเท่าไหนคุณค่าคุณมีเท่านั้นแต่เมย์จะบอกว่ามันคือคุณค่าของคุณในอดีต ฟังนะมันคือคุณค่าของคุณในอดีตแต่ไม่ใช่ในปัจจุบัน วันนี้คุณฟังไลฟ์ Lady May คุณค่าของคุณตอนนี้ให้คุณตั้งใหม่และเกิดใหม่ตั้งแต่ไลฟ์นี้เลยโอเคป่ะให้คุณตั้งใหม่และเกิดใหม่ตั้งแต่ไลฟ์นี้เลยค่ะว่าคุณจะเอาคุณค่าของคุณเท่าไหร่ เราไม่สนอดีตนะเพราะอดีตคือเรื่องที่ผ่านไปแล้วเรากลับไปกู้ไม่ได้แต่หน้าที่เราคือตอนนี้ปัจจุบัน now และยาวต่อไปในอนาคตถ้าคุณไม่เริ่มสตาร์ทตอนนี้เปลี่ยนคุณค่าของคุณตอนนี้คุณจะเปลี่ยนคุณค่าของคุณตอนไหน get ป่ะดังนั้นคุณกลับไปเขียนคุณค่าของตัวเองว่าราคาเท่าไหร่ที่คุณจะรู้สึกแบบมัน cover สิ่งที่คุณปรารถนา cover ชีวิตของคุณที่คุณไม่ต้องเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยแล้ว คุณเอาเท่าไหร่ และเมย์จะบอกเลยนะเมื่อคุณฟังวันนี้คุณตัดสินใจวันนี้พรุ่งนี้จะไม่เหมือนเดิมการเป็นของคุณวิธีคิดของคุณจะไม่เหมือนเดิมเพราะคุณตัดสินใจเพราะคุณเลือกที่จะ up value ของคุณ และฟังนะศัพท์นี้ต้องซึมเข้าสมองคุณค่าของคุณเท่ากับเงินที่คุณได้รับมา คุณค่าของคุณเท่ากับเงินที่คุณได้รับมา ดังนั้นมันอยู่ที่อะไรการเปลี่ยนคุณค่าของคุณการเห็นคุณค่าของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างๆเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เมื่อไหร่เราเห็นคุณค่าตัวเองมันขยายตัวเองโดยที่เรากำหนด ชะตาตัวเองแต่บางคนไม่เคยตั้งเป้าเลยอะไม่เคยเห็น value ตัวเองเลยอะสักพันยังยากเลยอะ เก็ตป่ะทำไมเราถึงมีเป้าหมายประเด็นไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราไปถึงเป้าหมายประเด็นมันอยู่ที่ว่าเป้าหมายนั้นมันจูงเราไปมันขับเคลื่อนเราต่างหากมันทำให้เราไปข้างหน้าแบบมีเป้าหมายแบบมีทิศทางต่างหากมันทำให้เราอยากขยายตัวเองให้เก่งขึ้น potential มากขึ้นคู่ควรมากขึ้นเลิศมากขึ้นนี่คือเป้าหมายเว้ยถึงแม้เราจะไม่สามารถพิชิตเป้าหมายได้แต่อย่างน้อยอ่ะ แม่งเรามาไกลจากจุดเดิมที่เรามีอยู่นะเว้ยเก็ตปะอย่างน้อยแม่งกูมาไกลมากแล้วอะนี่แหละความสำคัญของเป้าหมาย ดังนั้นคนที่ฟังอยู่ในไลฟ์นี้คุณต้องไปจูนกับเป้าหมายปรับเปลี่ยนเป้าหมาย ที่คุณอยากจะได้มันคือทิศทางให้คุณไปแบบ ทะลุทะลวง แบบทรงพลังแบบมีพลังนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยลิเมจะมีคลาสนะคะเป็นคลาสที่ผลิตเงินเป็นการสอนเรื่องการดึงดูดความมั่งคั่งเกี่ยวกับจิตของเราชื่อคลาสว่าอำนาจแห่งจิตผลิตเงินล้านคลาสนี้นะเมย์จะบอกเลยนะคะว่ามันทรงพลังและเมย์ train เรื่องของจิตที่เราจะดึงดูดความมั่งคั่งดึงดูดเงินล้านดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนา ด้วยอำนาจแห่งจิต ไม่รู้ความลับเนี้ย จิตเราที่ทรงพลัง จิตเราที่มีอำนาจมีพลัง มันจะสามารถทำอะไรหรือเนรมิตอะไรได้ตลอด คลาสนี้ train เรื่องของจิต train เรื่องของวิธีการใช้อำนาจ หรือบางคนอาจจะแบบมีความรักมาผิดหวังความรัก ชีวิตแบบไม่รู้จะไปที่ไหนจิตมันล่องลอย คุณต้องเรียนคลาสนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องอำนาจแห่งการผลิตเงินล้าน แต่มันคืออำนาจภายในที่คุณจะ control ทุกสรรพสิ่ง ให้อยู่ในกำมือของคุณ ผู้หญิงที่เรียนคลาสนี้น่ากลัวมาก คนที่เรียนคลาสนี้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวมาก เพราะเมย์บอกเลยนะ คุณเก่งใครก็เก่งได้ แต่คนที่แม่งใช้อำนาจแห่งจิตรวมไปด้วย มันจะโคตรแบบมี power powerful มีพลัง จิตใครแข็ง จิตใครทรงพลัง คุณเนรมิตได้หมดเลย คุณเนรมิตได้หมดเลย คุณจะเอาอะไร ซึ่งคลาสนี้ตอบโจทย์และปลดล็อกให้กับคุณนะคะ วันนี้จะให้ราคาพิเศษ ให้โปร ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะคะ ราคาเต็มคลาสนี้คือ สี่หมื่นเก้าพัน วันนี้ให้ราคาดี ให้ราคาพิเศษ จาก สี่หมื่นเก้าพัน เหลือเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท เท่านั้น ไม่ต้องลังเลสงสัย ถ้าคุณตัดสินใจจะสำเร็จ ถ้าคุณตัดสินใจจะเป็นอำนาจแห่งจิต ถ้าคุณตัดสินใจที่จะฉันไม่รอให้ใครมาควบคุมฉันแล้ว ฉันจะต้องควบคุมตัวเองและฉันจะต้องควบคุมทุกสรรพสิ่ง ทุกอย่างมาอยู่ในกำมือของฉัน ทรงพลังดังรวยมันอยู่ในอำนาจของฉัน มีบอกเลยนะ ความลับในคลาสนี้มันคือความลับที่เปลี่ยน Lady May แบบก้าวกระโดด แบบทรงพลัง แบบไม่เหมือนเดิม ชอบกันไหมคะ กับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Lady May ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ Lady May Love Master ครูสอนรักแท้และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย